เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่กับผม HastGame Pangpound ซึ่งไม่ได้ทำเพชรมายาซึ่งมาหลายมาสักวันนะ ซึ่งปีหนึ่งเนี่ยไม่ได้ทำเพชรมายามาทำอันดับนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำ10 อันดับนั่นคือ 20 ภาพถ่ายของสิ่งธรรมดาแต่อาจจะทำให้คนรู้ได้มากกว่าที่คิดภาค 3 ซึ่งภาค 1 กับภาค 2 ไม่แน่ใจผมก็เคยเห็นหรือยังนะก็มาไปอ่านกันเลยมา อันนี้น่าจะไม่อ่านใช่ไหมมาโอเคอันดับแรกคือปรากฏการณ์ที่หายากเรียกว่าบล็อกเคนอ่านไม่ออกก็ช่างเถอะมาที่เกิดขึ้นงานของตัวเองพาดผ่านไปบนเมฆ หมอกบนยอดเขาสูงโดยมีสายรุ้งล้อมรอบ โอ้ไอ้นี่เหรอ โอ้โหไอ้ลักษณะนี่มันเหมือน มันยักษ์ไงโอ้โหมันมาที่นี่เลยมันเป็นยักษ์โชว์เนาะ ซึ่งมันไม่ใช่ยักษ์โชว์มันเป็นเงาของตัวเองที่พาดไปผ่านบนก้อนเมฆซึ่งก็เลยอย่างที่เห็นนี่เลยโอ้ my god น่ากลัวเนาะ มาอันที่สองคือนี่มันแปรงสีฟันอะไรกันแน่ นี่เหรอเรียกว่าแปรงสีฟันมันเรียกว่ามันไม่ใช่แปรงสีฟันดิ มันจะแปรงได้ไงโอ้โหแบบนี้ก็คนรู้ดิ ฝาภาพถ่ายเก่าของปู่ทวดผม โอ้โหนี่เหรอทวด เดี๋ยวนี่คือภาพถ่ายเก่าของคุณปู่เนี่ยนะโอ้โหนึกว่าถ่ายติด ถ่ายแบบภาพนี้น่ากลัวเลยตาก็เบิกโพลงจ้องแล้วเลื่อนๆก่อนคุณหลอน ผู้มาเยือนที่ไม่คาดคิดถูกถ่ายได้โดยกล้องรักษาความปลอดภัยที่ประตูซึ่ง มันเป็นแมลงไงมันเป็นตัวต่อไม่ใช่ตัวต่อผึ้งเนาะ เรื่องมันเหมือนกับว่ามีสัตว์ประหลาดที่ยืนอยู่โอ้โหแบบคนรู้เลย นี่ถ้ามันถ่ายเป๊ะอะไรขนาดนั้น นี่เป็นเพียงแค่ถังขยะธรรมดาที่ผมทำขึ้นมาเรียกว่าโรเบิร์ตนี่โอ้โห โรเบิร์ตเนาะอันนี้สนใจแต่ภาพพื้นหลังแบบอนิเมะเนาะ ไอ้นี่โรเบิร์ตเหรอ มันเป็นถังขยะเนาะแต่ว่าแต่ทำไมใครเอามาตั้งว่ากูไม่ทิ้งแล้ว ร่องรอยบนหินก้อนนี้ทำให้ผมขนลุก ซึ่งมันไม่ใช่รอยเท้าอะไรมันเป็นรอย ประมาณนั้นแหละซึ่งเป็นร่องรอยก้อนหินนี้เนี่ยมันจะให้เหมือนรอยเท้าคนเนาะ รอยเท้าเหมือนสัตว์อะไรสักอย่างนะ นี่คือเชื้อราที่ติดเชื้อบนต้นจูนิเปอร์ของผม นี่คือเชื้อรา แบบ มันก็ขนลุกเนาะ เชื้ออันนี้มันจะกับโควิดเนาะโควิดอีกแล้วเหรอ ต้นจูนิเปอร์เกี่ยวกับโควิดเนาะก็ช่างเดิมไหม ซูดอเหล่านี้มีโรคทางพันธุกรรมที่หายากแต่ดูเหมือนพวกมันจะมีความสุขที่ถูกรับมาเลี้ยง โอ้โหไอ้สัตว์สองตัวเนี่ยนะ โดยเฉพาะไอ้ตัวที่ไอ้ด้านหลังนี่แหละโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยยิ้มเนี่ยจะเห็นฟันเลย พบสิ่งเหล่านี้ในป่าซากของนกบนพื้นดูเหมือนมีตุ๊กตาสีแดงบนต้นไม้ ไหนวะ ซากของนกบนพื้นใช่ไหม อ๋อไอ้นี่ซากนกไอ้นี่เหมือนตุ๊กตา เดี๋ยวมันดูเหมือนตุ๊กตาสีแดงบนต้นไม้ใช่ไหมเนี่ยไอ้นี่เหรอ มันไม่น่าจะใช่ตุ๊กตาแล้วมันน่าจะเป็น ผ้าสักอย่างนะแต่มีซากนกมา ก็ไม่เท่าไหร่หรอกไม่ได้มีน่ากลัวเลย นี่คือมันฝรั่งที่มีลักษณะคล้ายกับหูมนุษย์ ไหนวะโอ้โห เดี๋ยวนะ มันฝรั่งเนี่ยนะ น่ากลัวดีนี่ เหมือนไปถ่ายปลูกผิวหนังมาหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยไอ้มันฝรั่งเนี่ยโอ้โห เจ้าของบ้านที่ได้รับพริกหยวกที่เขียนว่าฉันเกลียดแกถูกโยนลงมาในปล่องไฟของบ้าน อ่าฮะโอ้โหนี่เหรอ มันก็คือมีชายคนหนึ่ง ที่ได้รับพริกหยวกได้ว่าฉันเกลียดแก ก็มีใครก็ไม่รู้เอามาโยนลงมาที่นั่นเป็นโจรนี่แหละนี่เนี่ย ชุดสีดำๆมา ไม่มีใครรู้บางวันนี้คืออะไรน้องสาวของผมพบสิ่งนี้ในตัววอลเปเปอร์ในสถานที่รับเลี้ยงเด็กลูกสาวของเธอ ไหนวะไอ้โอ้โหไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่เป็นวอลเปเปอร์เหมือนเป็นรูปอะไรทุกอย่างที่มันเป็น รูปผมหาอธิบายไม่ได้นะไปเจอสัญลักษณ์แปลกๆนะ เนี่ยอยู่ใต้วอลเปเปอร์นะก็ไม่รู้คืออะไรใครเอาคนออกแบบวะเนี่ยกองส้มที่ถูกปล่อยเปลือกออกหมดแล้วกองอยู่กับพื้นอย่างเป็นปริศนา โอ้โหนี่กองส้มเนี่ยนะใครเป็นคนเอามาแกะไม่กินวะ มันน่าจะเป็นสัตว์ซะมากกว่าซึ่งมันไม่ใช่สัตว์ดิ ก็คือมันจะเป็นส้มที่ถูกปอกแล้ว ใครก็ไม่รู้มันทิ้งเป็นปริศนาเนาะเนี่ยโอ้โหแถมเสียดายด้วย แหม นี่คืออ่างล้างหน้าในบ้านของแฟนฉันดูเหมือนกับประตูจากนรก Oh my god นี่มันเรียกว่าอ่างล้างหน้าใช่ไหมซึ่งมันไม่ใช่อะไรนะมันเป็นคราบๆดำๆเนาะ แล้วทำไมไม่ทำความสะอาดล่ะ <laughs> ไม่เจ้าของบ้านนี้ไม่ทำความสะอาดเหรอเนี่ยคราบสีดำๆเลยทีเดียว กิ้งก่าตัวนี้เข้าไปใน หน้าปลายบอกเวลาในเครื่องไมโครเวฟไม่รู้ว่ามันเข้าไปได้อย่างไร โอ้โหนี่ กิ้งก่ามันเข้าไปในหน้าปัด มันเข้าไปได้ไงวะมันอาจจะเป็นภาพหรือเปล่า ซึ่งมันอาจจะเป็นภาพก็ได้แหละ แต่ว่ามันเข้าไปได้ไงวะหรือมันแปลกๆอ่ะ เนี่ยหน้าปัดไม่น่าใช่ เนี่ยไอ้รูปตัวแรกมันก็ โดนกิ้งก่ามันบางเนาะมันไปเข้าได้ไงกูงงเหมือนกัน ใครบางคนถอดรองเท้าทิ้งเอาไว้หน้าประตูห้องของฉันหลังจากที่พยายามเปิดประตูเข้ามาข้างใน โอ้โห เดี๋ยว อาจจะเป็นรองเท้าของตัวเองก็ได้ที่มันตั้งแบบ <coughs> โอ้ยไม่ใช่จะพอสักที เนี่ย ใครถอดรองเท้าของใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้โหแม่งก็ร้อนมาก มันน่าจะเป็นรองเท้าเจ้าของบ้านเลยที่ก็เตะเผลอไปตั้งหน้าประตูก็นึกว่าเอ๊ะมันต้องเปิดประตูแน่นอนเลย หรือไม่ก็จะเป็น ซื้อรองเท้ามาเซอร์ไพรส์หรือเปล่าซึ่งเซอร์ไพรส์นี่มันก็หลอนดีนี่ นี่มันเที่ยงคืนเฮ้ย ใครรู้บ้างว่านี่มันคืออะไรฉันพบที่มันที่บ้านพ่อของในฉันในอังกฤษ ไหนวะโอ้ นี่ไง มันเป็นรางผึ้งรางอะไรสักอย่างนะมันเป็นรางอะไรก็ไม่รู้มันน่าจะเป็นรางตัวต่อเนาะ มันอันตรายดีนี่ ผมเห็นสิ่งนี้ในช่องดิสนีย์ทีวีช่องดิสนีย์เหรอโอ้ย เฮียตกใจหมดเลย เดี๋ยวผมเห็นสิ่งนี้ช่องดิสนีย์ใช่ไหมนี่ เอ๊ะเดี๋ยวนั้นนี่มันหนังเฮ้ยนี่มันหนังจากซอใช่ไหม โอ้โหเดี๋ยวใครใส่ซีดีวะเนี่ยซื้อทีวีดิสนีย์มาพอเอาซีดีหนังผีเนี่ยมาใส่ดูโอ้ my god นี่มันเรียกว่าสำหรับเด็กใช่ไหมเนี่ยไม่น่าจะใช่เลย ไม่น่าจะเป็นทีวีเวอร์ชั่นนี่แหละ เก้าอี้ตัวนี้ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางป่าแห่งหนึ่งมันเป็นของใครกันแน่ เก้าอี้นี้น่าจะสภาพประมาณนั่นแหละก็ใครเอาไปทิ้งไม่รู้ก็ไม่เท่าไหร่นะ คุณเคยลิ้มรสชาติม้าหรือไม่ ไหนวะโอ้โห ไอ้นี่เหรอ ไอ้ขนม ลิ้มรสที่มันเป็นรสชาติม้าเนี่ยใครเป็นคน ออกแบบวะเนี่ยใครเป็นคนออกแบบโปะไอ้ขนมเนี่ยมันจะเป็นม้า คุณต้องว่าขนมนี่ทำมาจากม้าหรือเปล่าวะ ไม่ก็ โอเคนี่คือสุดท้ายกับนั่นคือหมดแล้ว โอเคหมดแล้วกับภาพถ่ายสิ่งธรรมดาจะทำให้ขนลุกได้ภาค3ครับ ซึ่งภาค1กับภาค2นี้ผมก็ไม่น่าจะไม่เลย ซึ่งไม่ได้ทำมานานนะก็แบบมันจะมีบางอันดับที่แบบฮาๆทั้งหลอนแล้วก็ตกใจหมดเลยนะ โอ้โหมาโอเคไว้กันที่ก็บรรณาทาใครกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเคยซึ่งเดี๋ยวภาคหน้าผมจะทำคลิปอะไรอีกนะเจอ ทิ้งคอมเมนต์ได้เลยแต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะถ่ายอะไรกันแน่กับ cast เกม ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้นะครับน่าจะเจอกัน ก็ไม่แน่ใจว่าผมจะ cast เกมหรือทำอะไรก็ได้นะ มาแต่ก็ช่างเดิมมา แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับเดี๋ยวบ๊ายบาย